เล่น ROV นะครับผม คือผมแล้วก็ตามล่าดาวไปเรื่อยๆนะครับผมว่าจะถึงแรงเท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับผม ผมเพิ่งไลฟ์สดครั้งแรกนะครับผมตอนนี้นะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้าสมัคร ROV อันแรกปุ๊บมันจะให้เข้าตรงนี้นะครับให้เลือกฮีโร่ก่อน ผมจะเล่น mage นะครับผม สมัครใหม่ๆก็ต้องเจอแต่บอทนะครับผมเดี๋ยวตีให้มันจบบอทก่อนแล้วก็ไป ตามล่าดาวนะครับจ้ะไปดูกันเลยครับ ไป เนี่ยพอเราถ้าสมัครใหม่ปุ๊บมันจะให้ฝึกอย่างนี้นะครับผม นี่นะครับ นี่คือสมัครใหม่นะครับ ก็ต้องตามที่มันสอนนะครับผม คนที่อยากเล่น ROV นะครับผมโหลดมาเล่นได้ฮะแล้วก็ สนุกแน่นอนรับรองแต่อย่าหัวร้อนนะเดี๋ยวโทรศัพท์แตก จริงๆโทรศัพท์แตกจริงๆถ้าหัวร้อนก็เล่นไป นี่จะสมัครใหม่เลยนะครับแล้วก็จะดูว่าจะถึงแรงเท่าไหร่นะครับผม ถ้าสมัครใหม่ๆก็เจอแต่บอทนะครับ เดี๋ยวเล่น ROV ก็โหลดมาเล่นแล้วก็ รับรองว่าหายเครียดแน่นอน แต่อย่าหัวร้อน <laughs> โทรศัพท์แตก พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะก็ฝากกด ถูกใจและกดแชร์หน่อยนะครับ ติดตามด้วยฮะถ้ายังไม่ได้ติดตาม อันนี้คือขั้นตอนแรกที่เขาให้ฝึกนะครับเราไม่ตายหรอก เพราะเราฝึกอยู่ ถ้าเราสมัครใหม่ถ้าจะตายแรงก็แนะนำเคซี่นะครับผมแล้วก็แวน แม่งเอาเรื่องแรงสุดๆ เราสมัครใหม่ก็เล่นตามที่มันสอนไปก่อนนะจ๊ะ ผมจะเล่นแบบว่าตั้งแต่ใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ไต่ แรงตามล่าดาวขึ้นไปเรื่อยๆว่าคืนนี้ stream นี้ว่าจะถึงแรงเท่าไหร่ มาดูกันนะครับ ใหม่ๆก็เจอแต่บอร์ด มันดีนะฮะ ROV ฮะถ้ายังไม่เล่นโหลดมาเล่นได้แล้ว นั่นแหละ โอเค นี่สำหรับผู้เล่น ROV โหลดมาใหม่นะครับผม อันนี้คือใหม่ๆเลย ถ้ายังไม่เล่นก็ดูวิดีโอนี้ก็ได้ว่าข้างใน เอฟเฟกต์ก็เป็นยังไงฮีโร่เป็นยังไง แล้วก็สนใจก็โหลดมาเล่นเลย ROV ขั้นตอนแรกก็ตามที่มันสอนกดไปก่อนนะครับ ฮีโร่ก็จะมี ทั้งหมดแล้วก็มี tank มี fighter assassin แล้วก็ mage แล้วก็ carry และ support นะครับผม ถ้าตายแรงๆก็เอา carry กับ mage ดีกว่ามันแรงจริง ต้นเกมแล้วก็หลังเกม ถ้ายังไม่เล่น ROV สักครั้งนะเข้ามาดูแล้วก็ภาพหรือตัวละครเป็นยังไงแล้วก็ถ้าสนใจก็โหลดมาเล่น ROV ได้นะครับผม มันดีฮะ ดู ไม่มีดูก็ดูผมเล่น ROV ไปก็ได้นะครับผม อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับที่เข้ามาสมัคร ROV มันจะให้สอนก่อนว่าเล่นยังไง ถ้า mage ต้องเลนกลางนะครับ โรมมิ่งก็เลนมังกร support ก็เลน ตัวมังกรสีเหลืองๆ แรกๆก็เราก็จะเจอแต่บอร์ดนะครับผมชิวๆนะฮะ ไอ้ปุ่มตรงเนี้ยตั้งค่าหมวดโจมตีนี่คืออันนี้คืออัตโนมัติอันนี้คือเลือกป้อมกับฮีโร่นี่คือเป้าหมาย ชี้ตัวโดยเฉพาะนะครับผมที่ผมเลือกโจมตีป้อมกับศัตรู ไม่ได้กะเราได้นะครับผมเราจะตีป้อมหรือว่าจะตีฮีโร่นะครับผม เราจะจบแบบยาวๆนะครับผมว่าผม ตั้งใจว่าจะตายแรงนะครับ มันมีแต่ first kill แล้วก็ double kill triple kill five kill นะครับผมแล้ว mega kill นะครับ ถ้ายังไม่เคยโหลด RoV มาเล่นก็ดูที่ผมเล่นได้นะครับว่าขั้นตอนมันเป็นยังไง ภาพอะไรอย่างเงี้ยสนใจก็โหลดมาเล่นเลย อธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับผมเพิ่งจะไลฟ์สดครั้งแรก ก็ดูเอาตอนที่เราเล่นแล้วกันนะฮะ อันนี้สำหรับคนที่อยากเล่น RoV นะครับผมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่า RoV เป็นยังไงก็ดูก่อนแล้วก็สนใจก็โหลดมาเล่น ตอนนี้ผมเล่นตัวเมดนะครับผมเคซี่ ถ้าเราสมัครใหม่ๆเล่นไปก็มันไม่มีทางตายครับผมเพราะว่าเลือดเราจะดีขึ้นตลอดเวลา เขาก็ตั้งค่าไว้ให้ เห็นป่ะขนาดป้อมตีเลือดไม่ออกเห็นป่ะ ผมจะรีบจบไปไวนะครับเพราะว่าจะตายดาว
ใครกู้ไปวะ เสื้อพี่กู้ไปปะ
ฮะ
เสื้อ เมื่อวานนี้พี่ซักไหม
ซักแต่พี่ไม่ได้กู้
อยู่ตรงราวกล้วยนะ
สมัครใหม่มันจะให้ฮีโร่ฟรีนะ Butterfly แล้วก็ Wallet Login นะครับผม นี่สำหรับคนที่ไม่เคยเล่น RoV นะครับเข้ามาดูผมก่อนก็ได้ ถ้าสนใจก็โหลดมาเล่นซะ ตรงนี้คือใส่รูปโปรไฟล์เรา ผมชอบจ็อกเกอร์นะครับผมแล้วก็กรอบรูปสีเขียว เขียนชื่อเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับผม ก็ใส่ชื่อช่องเรานะครับ เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้ก็ให้ skin ฟรี เราจะเป็นตัวอะไรวะ แล้วก็ตรงฮีโร่นี่คือรับดาวตรงนี้ได้นะครับผม ของขวัญ รับของนะครับ คนที่อยากเล่น ROV ก็ดูก่อนได้นะครับ สนใจก็โหลดมาเล่นซะ เฮ้ย มันให้ฮีโร่ถูกๆอยู่นี่หว่า ถ้าซื้อฮีโร่ก็คือเข้าไปในร้านค้าแล้วก็ฮีโร่นะครับ ถ้าเราสมัครใหม่มันจะให้ตัวราคาถูกเป็นป่ะ แพนด้า ไอ้พวกเนี้ยมันจะลดราคาลงไปเยอะเลย มออเมรี่ดีกว่านะครับ อเมรี่แรงจริงนะครับผมจะฟาร์มแล้วก็ไต่แรงไปเรื่อยนะครับ ตรงนี้รับ เลเวลเราอัพนะครับผมจะได้อัพ rune เราได้นะครับ อันนี้คือ rune นะครับผมชิ้นส่วน rune พออัพก็ อันนี้มาเปิดหมดจับดัก ถ้าลงแรงแรกก็จะเป็นแรงบอล3นะครับผม ผมจะอัพ rune นะครับผมเข้าไปที่จัดเตรียมแล้วก็จัดเซต ปึ๊บนี่ เลือกเซต rune ได้นะครับ rune คือเพิ่มความแรงของตัวเราอะ นี่ rune ก็เข้าไปปุ๊บ ข้ามไปก่อน ปั๊บ เซตเพิ่มเติมคือเราจะถามเซตของเราเองนะครับผมแก้ไขแล้วก็เลือกเอาการโจมตีหรือเราจะชอบอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมเน้นตีแรงนะครับผม แล้วก็ใช้งานปุ๊บ แล้วก็อัพเอา เวลาอัพต้องดูดีนะว่าเหรียญมัน สีอะไรถ้าสีนี้เป็นเงินเรานะครับ ปุ๊บก็จะเป็นทั้งหมด38ความจุความแรง ผมจะเล่นฟาร์ม ป่านะครับ จะย้ายเนี่ยมาอยู่นี่ แนะนำอะไรวะ อันนี้ไม่เอาดีกว่า ไปฮะเราพร้อมเราก็ กดไปที่หมวดลำดับนะครับ แล้วก็113ไปฮะอันนี้คือสมัครใหม่นะครับ ไหนเล่นรอบหนึ่งที่มันสอนแล้วรอบที่สองเราก็แล้วแต่เราเลยครับเดี๋ยวผมจะเล่นตายแรงในวันนี้ มาดูกันว่าจะถึงแรงเท่าไหร่นะครับนี่คือสมัครใหม่นะฮะ สมัครใหม่ก็จะเจอแต่บอร์ดนะครับผม พอแรงขึ้นนิดหน่อยก็จะเจอผู้คน เพื่อนๆไหนที่เข้ามาแล้วเข้ามาดูแล้วนะสนใจ ROV โหลดมาเล่นได้นะครับผม สำหรับคนที่เล่น ROV ใหม่ๆนะครับว่าเราอยากรู้ว่า ROV เป็นยังไง แอมเบอรี่ได้ซื้อของนะฮะตุนตะกร้าในรถเข็นอย่างเงี้ยแล้วเรา ออกฟาร์มผมก็จะใช้ป่า เลือกเอาแล้วเราใช้ ไอตัวเขียวๆนี่คือเลือดเรานะครับผมไอ้ฟ้าๆนี่คือมานานะผมเพื่อจะให้ skill เราจะใช้งานได้แล้วมานาหมดก็ใช้งานไม่ได้ มันมีหลายอย่าง ROV ฮะดูก่อนแล้วก็สนใจก็โหลดมาเล่นซะ ถ้าเราฟาร์มเราก็ต้องฟาร์มก่อน
เล่นเกมอะดิ
แล้วนึงทีนี้นั่งคนเดียวนี่เมื่อที่ตัวเรา เห็นแล้วพี่มันขึ้นว่าจ้องมาดู
คนนี้
อันนี้ไลฟ์สดปะ
ใช่ใช่
แล้วพี่มันขึ้นว่าจ้อง
นี่นะครับผมถ้าคนอยากสนใจก็
เล่น ROV นะครับผม
ดู ROV ก่อนนะครับผม
แล้วก็ตามล่า
นี่นะครับ ถ้าคนอยากสนใจก็
เล่น ROV นะครับผม
ดู ROV ก่อนนะครับ
แล้วก็ตามล่า
นี่นะครับ ถ้าคนอยากสนใจก็
เล่น ROV นะครับผม
ดู ROV ก่อนนะครับ
แล้วก็ตามล่า
นี่นะครับ ถ้าคนอยากสนใจก็
เล่น ROV นะครับผม
ดู ROV ก่อนนะครับ ดูเชิงอยู่นะครับแป๊บนึงนะครับ ดูเชิงอยู่นะครับแป๊บนึงนะครับ ไม่เห็นภาพนะ
ไม่เห็นว่าพี่
อ๋อโอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนนะครับ พี่ลืมไป